สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการสแกนค้นหารายการทีวีของ Android TV SHARP รุ่น เอ แอล หนึ่ง เอ็กซ์ และรุ่น ยู เอ หกแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ก่อนทำการสแกนให้ทำการติดตั้งเสาอากาศรับสัญญาณเข้ากับทีวีให้เรียบร้อย แล้วให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ เมื่อเปิดทีวีขึ้นมา ถ้าหากทีวีที่ยังไม่เคยสแกนช่อง หน้าจอจะแสดงขณะนี้ไม่มีการออกอากาศ เราจะทำการสแกนค้นหาช่องทีวีตามขั้นตอนต่อไปนี้ครับ วิธีที่หนึ่งกดปุ่ม True บนรีโมท เลือกไปที่หัวข้อการตั้งค่าขั้นพื้นฐาน กด Enter แล้วเลือกหัวข้อการตั้งค่าช่อง หรือ วิธีที่สอง กดปุ่ม Home บนรีโมท แล้วเลือกไปที่การตั้งค่า แล้วกด Enter เลือกหัวข้อการตั้งค่าช่องแล้วกด Enter เลือกค้นหาช่องแล้วกด Enter เริ่มเริ่มต้นแล้วกด Enter ทีวีจะเริ่มสแกนค้นหาช่องสัญญาณ พร้อมแสดงจำนวนช่องรายการที่สามารถค้นหาได้ เมื่อสแกนเสร็จ หน้าจอจะแสดงเสร็จสิ้น ให้กด Enter ช่องถัดไป หน้าจอจะแสดงช่องทีวีตามตัวอย่างครับ
ช็อปรับราคารับประกันถูกและมีของชัวร์ช็อปปุ๊บลดปั๊บรับส่วนลดทันที สี่ร้อยหกสิบ บาท